ไหนทำไปพี่น้อง ลวกจิ้มน่องลายพี่น้อง แจ่วขี้เพี้ย อันนี้แบบสด อืม อืม ครับสวัสดีครับพี่น้อง ผมเงียบแสบกับบรรยากาศ ลมหนาวพี่น้อง บรรยากาศลมหนาวแบบนี้ก็ต้องมาเอาห่อนๆมา แก้หนาวพี่น้อง นี่ครับ เป็นเนื้อน่องลายนะครับเนื้อน่องลายมื้อนี้ผมจะมา ลวกจิ้มเลยพี่น้องลวกจิ้มไปน้ำแล้วก็กินสดไปน้ำกินกับแจ่วขี้เพี้ยพี่น้องนี่นี่ แจ่วขี้เพี้ยข้นๆนะครับใส่บี้ขมๆมาเลยนะครับ มีบักพริกเป็นลูกโดดกับกระเทียมมานำพี่น้องแล้วก็ผักข้างเคียงนี่ครับหลากหลายเลยนะครับ เป็นลวกจิ้มไปน้ำแล้วกินสดไปน้ำนะครับ โอ้นี่แหละแก้แก้หนาวได้ดีที่สุดนะครับครับตัวหนึ่งที่แก้หนาวได้แล้วก็แก้ข้าวได้พร้อมนะครับ ขออนุญาตพี่น้องนะครับเมนูนี้เป็นเมนูกับแกล้มนะครับ นะพี่น้องขออนุญาตแก้ข้าวหน่อยเด้อ เมื่อกี้ลืมหยาดให้เพิ่นเอาหยาดเพิ่นแล้วกะ ขออนุญาตแก้ข้าวครับ ไอ้ ว่าเป็นเมนูกับแกล้มกะเอาข้าวเหนียวมานำอยู่พี่น้อง มา สิทธิ์แรก ลวกจิ้มกันเลยลวกจิ้มน่องลายเลยพี่น้อง น่องลายขาลายหรือยังนี่ละนี่พี่น้อง เอาลวกพอช้ำๆนะครับ นี่มาพี่น้องนี่แบบนี้เลยครับ อืม อืม เด็ด น้ำขี้เพียได้พี่น้อง เอา น้ำขี้เพียได้ใส่กระชายไปน้ำกันได้ เป็นลวกจิ้ม อืม แต่หลงโหระพานะพี่น้อง นี่ เอาพี่น้อง ลวกจิ้มน่องลายอันนี้เป็นแบบลวกเด้อพี่น้องเด้อ ผมสิลวกน้ำแล้วก็จุสดน้ำ อันนี้ลวก ใส่แจ่วขี้เพี้ย อืม ไหนทำไปพี่น้อง ลวกจิ้มน่องลายพี่น้อง แจ่วขี้เพี้ย อันนี้แบบสด อืม อื้อหือ เอาข้าวเหนียวมาห่อของน้ำ อืม อืมหยิบ เอา น่องลายแบบสดนะพี่น้อง จุกจุก อื้อหือ อันนี้น้ำขี้เพี้ยได้พี่น้อง แบบสดน้ำ แล้วก็แบบลวกน้ำ ลวกว่าให้มันหวานหวาน แบบนี้นะพี่น้อง ไปไหม อืม อันนี้เอาไปสดพี่น้อง กับที่ผมว่าลงเนี่ย มันจะกินได้ทันน้ำพี่น้อง เอาลงนี่กะว่าตักผักขึ้นมานำเลยพี่น้องนี่ แล้วก็ลวกไปนำ แต่ว่าลวกจิ้มแบบจิ้มจุ่ม มันก็ต้องใส่ผักโหระพาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำเพียเลยนี่ เอา ตัวนี้เขาก็ลวกไปนำ น้ำลายลายเลยพี่น้อง นี่ลวกพอหวานๆ ลวกลายลวกลายลวกพอหวานๆพี่น้อง เอากับห้องของ น้ำคือบ่ฮ้อนครับพี่น้อง เอา เอาตัวจุ่มไปก่อนนี่ละ น้ำมันบ่ฮ้อนไหม อืม จากที่ว่าเป็นเมนูกับแกล้ม เป็นกับข้าวก็ได้ มันดิบไปน้ำ ลวกน้ำดิบน้ำ ลมพัดลมลมพัดแบบ <laughs> ลมพัดห่อนออกไปบ่พี่น้อง นี่อ่ะจุ่มพอหวานหวาน จุ่มพอหวานในเนื้อมันพล่อยๆได้พี่น้อง เด้อพี่น้อง แล้วผักขึ้นมานำ ครับ อืมแจ่วขี้เพี้ยลงไป ซ้ำเป็นต้มพี่น้อง ต้มเต้นต้มแบบ เครื่องกินก๋วยเตี๋ยวเราลวกลงไปเลยพี่น้อง ลวกเนี่ย ร้อยน้ำเพี้ยไหม โอ้ยว่าจะกินเย็นๆเอ้ยว่าจะกินร้อนๆเย็นไว้ครับ <laughs> ลองเบิ่ง อื้อหือ เอาความหวานมาก่อน เอาลวกไปนำพี่น้อง บ่เชิงว่าได้ต้มเนาะพี่น้องแบบเขาคือเฮา จิ้มจุ่มนะพี่น้อง แบบสุกี้เอาลงไปนำ โอ้แซ่บคัก เพราะว่าน้ำมัน ลมมันพัดอ้อความร้อนแหมไฟมันคือบ่ร้อน เอา ตัวนี้ผมมาลงนำ แล้วตัวนี้มันก็สิลวกจิ้มนำพี่น้อง ตัวนี้คือลวกเนื้อหวานๆ ตัวนั้นก็บ่ได้เอาไว้นานหรอกพี่น้อง ตัวนี้เป็นเนื้อหวานพี่น้อง ตัวนั้นก็จะเอาขึ้นแล้ว มา พี่น้องครับเออ ต้อนรับปีใหม่เลยดีเลยพี่น้องกับแกม อันนี้ก็ไม่ได้เปื่อยเลยพี่น้อง ใส่ได้น้ำขี้เพียบเลย ใส่ไว้ในน้ำขี้เพียน้ำซุป เมนูรายวัดเลยพี่น้อง โอ้ย สดร้อน <coughs> โอ้ น้ำตาน้ำมูก นี่แหละทีเด็ด ลวกหวานๆเอา เพิ่มมัน บ่เป็นหยัง เอาตัวที่ลงไปก่อนนี่ขึ้นมากับเพื่อนได้พี่น้องเอา นี่ล่ะที่ผมมามาจุ่มไว้น้ำนี่คือ มันบ่ฮ้อนแหมไฟแหม บ่เป็นหยังครับนะนี่ตัวนี้ก็เพิ่งเอาลวกนี่เอา ทอดไปเลย หวาน อืม เอฟ ซี พี่น้อง <laughs> เอฟ ซี นักเรียนครับเพิ่นเลิกเรียน เพิ่นก็สิทักทายแบบนี้ล่ะเกือบทุกมื้อ เลิกเรียนมันขี่รถกลับบ้าน ก็ไม่ได้ลูกๆหลานๆล่ะพี่น้อง โอ้แต่มื้อนี้นะผมน้ำตาไหลนี่ พริกนี่ผมใส่เผ็ดอยู่ได้ล่ะผม พริกขี้หนูไปดำนะ แต่แซ่บพี่น้อง แนะนำนะครับ ไหลอากาศหนาวรับตอนรับปีใหม่นี่เด้อลวกจิ้มน่องลายเนื้อพลอยๆพี่น้อง เอา เอาลงไว้เพราะว่าน้ำมันบ่ฮ้อนละ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแซ่บครับพี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะครับ พี่น้องก็น่าสิฮู้ว่าบ่ได้กินจังซี่กับบ่ทันอิ่มดอกกำลังแบบ ได้อรรถรสนะครับ แต่เนื่องด้วยเวลามันอาจสินานเดี๋ยวพี่น้องเบื่อนะครับ ผมแนะนำเมนูนี้ สำหรับหน้าหนาวต้อนรับปีใหม่นะครับ พี่น้องน่องลายลวกจิ้ม กระเจียวขี้เพี้ย น้ำซุปจะเป็นน้ำขี้เพี้ยโอ้หอมเพี้ยแซ่บเลยครับครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ อย่างที่บอกมื้อนี้ผมลวกจิ้มน่องลายนะครับร้อนๆเลยลวกจิ้ม ใส่กระเจียวขี้เพี้ยถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับเยี่ยมแซ่บเลยพี่น้องนะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ